Down on Bowery, they lose their ball eyes and their lip mouth.
ตอนนี้นะคะเราได้เข้ามาอยู่ใน lab ของ Givaudan แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปรอบๆนะคะ จะได้เห็นว่า specialist แต่ละคนเขาต้องผสมน้ำหอมยังไง
My foe, and if you are a deity of any sort, then please don't go. Ne me quittez pas, mon cher, ne me quittez pas. Ah, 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 ne me quittez pas, mon cher.
Bonjour. อย่าข้ามเส้นเขานะคะ เขามีเส้นสีเหลือง
And down on Lexington, they're wearing new shoes stuck to aging
อันนี้ก็คือ robot ของเขาค่ะ
and not recognize the aging street and think
เดี๋ยวจะมีตรงนู้นอีกด้วย แล้วเขาเป็นแบบความลับมากเลยค่ะ แต่ละคนเขาก็จะไม่บอกว่าเขากำลังทำน้ำหอมให้ยี่ห้อไหน
Won't you stay the night? Ne me quittez.
ค่ะตอนนี้นะคะญาญ่าก็ได้มาอยู่ที่ Givaudan ที่ปารีสแล้วนะคะ ซึ่งเป็นบริษัททำน้ำหอมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ แล้วคนนี้เลยค่ะสำคัญมากเลยค่ะ เป็น perfumer ของเรานะคะ อยากจะถามเขาว่าอย่างแรกเลยนะคะเทรนด์น้ำหอมตอนนี้เทรนด์อะไรกำลังมาแรงค่ะ
Euh, se porte sur des parfums frais, floraux, fruités,
อือฮึ
et toujours de la fraîcheur, pour que le parfum ne soit pas trop lourd et qu'on ait envie de le porter toute la journée.
อืมอุ๊ยแสดงว่าแบบนี้ perfume ของญาญ่านี่เหมาะสำหรับเทรนด์ตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราต้องมีทั้งน้ำหอมที่ fresh แล้วก็ floral แล้วก็อีกน้ำหอมอันนึงที่แบบยั่วยวนสร้างความมั่นใจให้เราได้ด้วย ค่ะตอนนี้นะคะคุณกองแตงก็จะเอิ่มอธิบาย process คร่าวๆค่ะว่าเอิ่มก่อนที่เราจะมาได้ perfume ขวดหนึ่งนะคะ เราต้องผ่านผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง นี่คือส่วนผสมจะมี raw material บ้าง แล้วก็จะมีที่เขาสกัดออกมาแล้ว Um, can you please show me one of the
Mhm.
perfumes?
Nous avons des matières premières. Par exemple, nous avons des exemples de matières ici qui sont encore solides, comme nous les trouvons dans la nature.
Mhm. Mhm.
Et donc nous allons, par exemple, sentir cette huile essentielle d'ylang-ylang,
Okay.
qui est donc une fleur que nous avons extraite.
Mm.
Cette huile essentielle va rentrer ensuite dans la composition des parfums et nous allons mettre des quantités d'huile essentielle ensemble,
อ๋อ
comme une recette, pour composer un parfum.
ค่ะก็อย่างที่คุณกองแตงอธิบายเมื่อกี้นี้นะคะ คือเราจะเริ่มด้วยวัตถุดิบที่เป็นเอิ่มอะไรที่ทำมาจากที่มาจากธรรมชาติค่ะ ก็จะมาสกัดแล้วก็ทำเป็นน้ำแบบอันนี้นะคะ ที่ญาดมเมื่อกี้นี้คือเอิ่มดอกไม้ ซึ่งกลิ่นมันแรงมากเลยค่ะ กลิ่นมันแบบค่อนข้างชัดเจน แล้วเขาก็อธิบายว่าเราก็จะมาผสมกับส่วนผสมที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติ แต่ก็ยังมีกลิ่นที่ค้นมาจากธรรมชาติค่ะ เขาจะมาผสมด้วยกันเหมือนตอนที่เราอยู่ใน lab เลยค่ะ ก็จะได้มาเป็น perfume ที่อยู่ในขวดสมบูรณ์แบบแบบนั้นอือฮึ
You are a friend of any sort, then play along and catch a cold. Ne me quittez pas, mon cher, ne me quittez pas.
นี่นะคะได้มาแล้วนะคะสำหรับ twelve plus Perfume Yaya Paris Collection นะคะสำเร็จแล้วที่เรามาถึง Paris นะคะ นี่สวยงามกล่องก็สวยนะคะแล้วญาญ่าอยากฝากให้กับท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะคะ กลิ่น Fresh Floral กับ Fruity Floral ของญาญ่านะคะ เป็นกลิ่นที่คิดเอง เพราะฉะนั้นตื่นเต้นมากค่ะ อยากให้ทุกคนสนับสนุนกันนะคะ ญาญ่ารับประกันได้เลยค่ะว่าหอมแล้วก็มีเสน่ห์แน่นอนนะคะสำหรับ Fruity Floral อันนี้นะคะญาญ่าชอบมาก เพราะว่ามันจะมีกลิ่นที่สนุกสนาน fresh น่ารักน่ารักนะคะสำหรับสาวไทยใช้ได้แน่นอนค่ะ นี่ทาดา twelve plus Perfume Yaya Paris Collection ค่ะ อืม ค่ะก็สำหรับ Fresh Floral ขวดนี้นะคะ จะเป็นกลิ่นที่เย้ายวนมากขึ้นนะคะสำหรับผู้หญิงที่เซ็กซี่นิดๆ แต่ก็ยังมีความหวานอยู่ในนั้นนะคะ มีกลิ่นที่ธรรมชาติทั้งสองกลิ่นเลยค่ะ ถ้าอยากได้ความรู้สึกเหมือนสาว Paris นะคะ ซื้อเลยค่ะ สองขวดนี้ คุ้มแน่นอนค่ะ